เปิดรายชื่อ 7 แข้งที่ลิเวอร์พูลเล็งเสริมทัพก่อนปิดตลาดนักเตะ 1 กันยายนหลังเชลซีปาดคว้า 2 เป้าหมายหลัก เดลีเมนสื่อดังเมืองผู้ดีรวบรวมรายชื่อ 6 นักเตะที่ลิเวอร์พูลทีมดังพรีเมียร์ลีกอังกฤษลุ้นเสริมทัพในตำแหน่งกองกลางตัวรับก่อนปิดตลาดนักเตะซัมเมอร์ 1 กันยายนนี้ หลังปล่อยทั้งจอร์แดนเฮนเดอร์สันอันอิติฟาและฟาบินโญอันอิติฮัตแต่สุดท้ายพลาดคว้าตัวทั้งมอยเซ่ไกเซโดและโรเมโอลาเวียที่โดนเชลซีปาดหน้าไปแทนเดลีเมนระบุว่า 6 นักเตะที่เป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลประกอบด้วย ชูอปาลินยาฟูแลม เชคดูกูเรคริสตันพาเลส คันวินฟิลิปแมนเชสเตอร์ซิตี้ โซฟียานอัมราบัตฟิออเรนตินา อันเดนฟูมิเนนาเซ่ และเคเฟรนตูรามานีอย่างไรก็ตาม 3 รายแรกอาจติดปัญหาเรื่องค่าตัวแพง และต้นสังกัดอาจไม่ต้องการขายให้ทีมคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกด้วยกันเอง ส่วนอีกหนึ่งคน ESPN เนเธอร์แลนด์เปิดเผยว่า ลิเวอร์พูลสนใจคว้าตัวอิบราฮิมซองกาเรมิดฟิลด์ตัวรับทีมชาติไอวอรีโคสจาก PSV ไอโฮเฟนสโมสรดังในศึกเอเรดิวิซีลีกเนเธอร์แลนด์แต่ก็ยังมีปารีสแซงต์แชร์กแมงและบาเยิร์นมิวนิก2ยักษ์ใหญ่พร้อมร่วมวงแย่งตัวเช่นกันหลังจากนอตติงแฮมฟอเรสต์โดนปฏิเสธข้อเสนอมาแล้ว